ทำนายดวงฟรีมีทุกวัน กดติดตามไว้ ทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดวันที่ หก มิถุนายน อ้างอิงโหราศาสตร์ตะวันตก ราศีเมถุน พลังจิตจักรวาล เลขศาสตร์วันเกิดเพื่อให้ครอบคลุมแม่นยำ และน่าเชื่อถือมากที่สุดในทุกมิติ ดวงชะตาผู้เกิดวันที่ หก มิถุนายน ดวงคนนี้มีวาสนาร่ำรวย ได้ด้วยความเมตตา เสน่ห์ บุคลิกภาพ และการเข้าสังคม เป็นคนที่ใครเห็นก็รู้สึกน่าเข้าหา วางตัวดี เจรจาเก่ง ดวงการเงินมีแรงส่งจากความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งในแง่คู่ค้า หุ้นส่วน หรือคนรัก มีโอกาสรวยจากธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้หญิง ความสวยงาม อาหาร สุขภาพ งานบริการ หรือของหรู ดวงความรักและการเงินสัมพันธ์กัน ยิ่งรักมั่นคง การเงินยิ่งพุ่ง ดวงปีนี้จะมีคนเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ มีโชคใหญ่เรื่องงานและเงิน ความรัก คนโสด เป็นช่วงที่มีเสน่ห์มาก มีคนเข้ามาให้เลือกหลายแบบ ระวังคนที่แสดงออกดีเกินจริง หรือความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความสนุก คนที่เกิดพอคอถึงกอคอหรือกันยายน จะเป็นคู่ดวงที่ส่งเสริมกัน คนมีคู่ ความรักดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเคยมีปัญหาจะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น มีเกณฑ์ได้เดินทางหรือใช้เวลาดีๆร่วมกัน ควรพูดตรงๆอย่างนุ่มนวล อย่าปิดบังแม้แต่เรื่องเล็กน้อย เคล็ดเสริมรัก ไหว้พระแม่ลักษมีด้วยดอกบัวชมพู พร้อมน้ำหอม พวงมาลัยขาว พกหินโรสควอตซ์หรือเครื่องประดับโทนชมพูทอง อย่าใส่ใจคนเก่าที่กลับมาแบบไม่มีเหตุผล การเงิน เงินไหลเข้าหลายทาง แต่ยังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบต่อเนื่อง มีโอกาสได้เงินจากการร่วมทุน หุ้นส่วน หรือคนอุปถัมภ์ รายได้มักมาจากการเจรจา งานบริการ หรือของสวยงาม กลางปีไปแล้ว การเงินจะชัดเจนขึ้น มีลาภจากคนใกล้ตัวหรือเงินพิเศษ เลขมงคลประจำตัว หก เก้า สอง เคล็ดเสริมการเงิน สวดคาถาเรียกทรัพย์ หลวงพ่อปานทุกวันหลังตื่นนอน พกเหรียญพระศรีวลี หรือพระแม่ลักษมีองค์เล็กติดกระเป๋า หลีกเลี่ยงการให้คนอื่นยืมยืมแบบไม่มีหลักฐาน การงาน ดวงงานเริ่มนิ่งและมั่นคง โดยเฉพาะสายงานที่เกี่ยวกับการบริการ ศิลปะ ความงาม หรือเจรจา มีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือมีคนชวนทำธุรกิจ ช่วงครึ่งปีหลัง มีเกณฑ์ก้าวกระโดดแบบไม่คาดฝัน เช่น ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือเป็นที่รู้จัก คนทำออนไลน์จะมียอดขายพุ่ง หรือคนติดตามเพิ่ม สิ่งที่ควรระวัง ห้ามเชื่อใจใครง่ายโดยไม่มีหลักฐาน งานที่ต้องทำร่วมกับเพื่อนสนิทหรือคนรัก อาจมีปัญหาเรื่องการแบ่งผลประโยชน์ ระวังงานที่ดูง่ายแต่มีเบื้องหลังซับซ้อน เคล็ดเสริมงาน ไหว้พระพิฆเนศหรือขอพรพระพรหม ทำบุญกับโรงเรียนหรือมูลนิธิการศึกษา เสริมสติปัญญาและโอกาส โชคลาภ มีโชคจากความรัก ความช่วยเหลือหรือการทำดี โชคลาภมักมาแบบไม่คาดคิด เช่น คนคืนหนี้ หรือลูกค้าที่เคยเงียบกลับมาซื้อ คนรักหรือคนเพศตรงข้ามจะเป็นคนนำโชคมาให้ เลขนำโชคมักอยู่ในเบอร์โทร วันเกิดหรือทะเบียนรถของคนใกล้ตัว เลขเสี่ยงโชคเด่น สอง หก หก เก้า เก้า หก สอง ศูนย์ หก เก้า หก สอง วันโชคเด่น วันศุกร์ วันพุธ วันอาทิตย์ ของเสริมโชค หิ้งเล็กใส่ใบเงินใบทอง พร้อมหยดน้ำมันหอมกลิ่นมะลิหรือดอกไม้ การเดินทาง เดินทางบ่อยและเดินทางแล้วได้โชค ได้แรงบันดาลใจ หากเดินทางทำงานจะได้ connection ดี ถ้าไปเที่ยวจะพบเรื่องดีที่เปลี่ยนมุมมองชีวิต ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยจากความรีบร้อน เช่น ลื่น หัวเข่ากระแทก เคล็ดก่อนเดินทาง พกเหรียญพระนาคปรก หรือพระพุทธชินราชติดตัว สวดนะโมสามจบ พาหุงหนึ่งจบก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง โชคดี โชคร้าย โชคดี ได้พบคนดีช่วยเปิดทางในเรื่องงาน เงินหรือโอกาสใหม่ ได้เงินก้อนจากเรื่องที่เคยลุ้นนาน เช่น ขายของเก่าหรืองานที่ค้างไว้ ความรักส่งเสริมการเงิน และการงานจะพัฒนาเร็ว โชคร้าย อย่าใจดีเกินเหตุ หรือตัดสินใจเพราะความสงสาร ระหว่างเพื่อนร่วมงานหรือคนสนิทปิดบังข้อมูล ปีนี้ไม่ควรค้ำประกันหรือเซ็นชื่อร่วมกับใคร วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงโดยรวม ทำบุญเลี้ยงอาหารผู้ยากไร้หรือสัตว์จรจรหนึ่งครั้งในทุกสองเดือน สวดคาถามหาจักรพรรดิหรือคาถาชินบัญชรอย่างน้อยสัปดาห์ละสองวัน บูชาดอกไม้สด สีชมพู ขาว เหลือง ไหว้พระในวันศุกร์จะเสริมเมตตามหานิยมและทรัพย์